เปิดรายการวันนี้ชัดมากนะอยู่ชลบุรีนะครับที่ผมจับเนี่ยคือกำแพงวัด แล้วก็เป็นชื่อวัดกำแพงด้วย <laughs> นะออกจากวัดกำแพงมานะคุณผู้ชมก็เจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวของคนในชุมชนคนชลบุรีจะรู้จักดีเลยเดี๋ยวลองแวะเข้าไปคุยหน่อยไหม
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อย แก้กระหายได้ประโยชน์
อ้าวคุณผู้ชมเราก็จะคุยกันแบบว่าคุยไปทำไปนะนี่เจ้าของร้านสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเบลครับ
น้องเบล
ครับ
นี่เป็นรุ่นที่ไหนแล้วอะ
รุ่นที่สามครับ
รุ่นที่สามคุณผู้ชมเฉลยนะวันนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดพอพูดถึงก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยถ้าเป็นคนกรุงเทพหรือเป็นคนจังหวัดอื่นอ่ะเขาก็จะคิดว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่มีเต้าหู้ข้างบน มีปลาหมึกบ้างบางร้านก็มีทอดมันราดซีอิ๊วอันนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
แตกต่างเลยครับ
แตกต่างเลยนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดของคนชลบุรี
ใช่ครับ
อ่าแล้วคนที่นี่เขาเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดป้า
ป้ากัญญา
ป้ากัญญา
ซึ่งเป็นยาย
ซึ่งเป็นยายแต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าที่นี่เขาเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไร
หลอดน้ำหลอดแห้งอย่างเงี้ยครับ
อ่าหลอดน้ำหลอดแห้งก๋วยเตี๋ยวหลอดที่นี่เป็นยังไง
ก๋วยเตี๋ยวหลอดที่นี่ก็คือ ไส้ของมันนะครับจะมีไส้เดียวเป็นไส้หน่อไม้นะครับผัดไข่ใส่กับกุ้งแล้วปรุงรสสูตรของร้าน
อ่า อ๋อฮะฟังดีๆนะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยจะมีไส้เดียว
ครับ ใช่ครับ
นะเป็นไข่ผัดกับกุ้งแบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้เลยครับนี่
เป็นม้วนๆแบบนี้เวลากินเนี่ยที่นี่แปลกกว่าที่จังหวัดอื่นก็คือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดน้ำ
ใช่ครับมีน้ำมีทั้งน้ำทั้งแห้ง
อ่า อ่ามีทั้งน้ำมีทั้งแห้งแห้งนี่มีราดซีอิ๊วดำไหม
อ่า ใช่ครับแห้งก็คือเราจะราดซีอิ๊วดำไปในก๋วยเตี๋ยวหลอดเลยปรุงรสชาติเปรี้ยวหวานหน่อยนะครับ
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดน้ำล่ะ
หลอดน้ำก็จะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำซึ่งเป็นเหมือนก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ทางร้านก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บด้วย
มันจะมีเส้นกี่แบบบ้าง
ก็จะมีเริ่มจากอ่าก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
อ่าก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
เส้นหมี่
เส้นหมี่
ครับแล้วก็จะปกติจะมีเส้นใหญ่ด้วย
อ่าแต่ผมเห็นดูไม่ค่อยมีเครื่องอะไรเยอะมากนะ
ใช่ครับ
อันนี้มีแค่
เลือดนะครับเนี่ยจะเป็นเลือดเลือดหมูบะช่อแล้วก็จะเป็นกุ้งแห้งผักหนังหมูต้มแล้วก็เป็นกระเทียมนะครับ
เลือดกับหมูบะช่อ แค่นี้เอง
แค่นี้แล้วก็เป็นแคบหมูแคบหมูก็คือเราทำเอง เป็นสูตรที่บ้านทอดเอง
อ๋อ มันดูเหมือนกระเพาะปลาเลยเนาะ
คล้ายๆครับพี่
เออขายอย่างนี้มากี่ปีแล้ว
อ่า ขายมาประมาณห้าสิบห้าปีแล้ว
ห้าสิบห้าปีแล้วนะคุณผู้ชมร้านเก่าแก่มากนะ
ครับ
คนที่มาชลบุรีอาจจะไม่รู้จักก็ได้
ครับ
ชามเท่าไหร่ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ขายอยู่ชามละธรรมดาสามสิบห้าบาท
อ๋อสามสิบห้าบาท
พิเศษสี่สิบบาทครับ
พิเศษสี่สิบนะคุณผู้ชมก็แล้วถ้าเกิดว่าพิเศษนี่ก็หมายถึง
ครับ
mix เส้นได้
มิกเส้นได้หมดเลยครับ
อ่า mix เส้นได้หมดเลย
ครับ
แล้วร้านเนี่ยคุณผู้ชม เขาจะมีร้านคู่หูคือเป็นน้ำแข็งใสนะผมแนะนำนะสามอย่าง
ใช่ครับ สิบบาทครับ
สิบบาทเลือกอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สามอย่างสิบบาทขายคู่กันมาตลอด
สิบบาท ขายคู่กันตั้งแต่แรกเลยครับ
โอ้โหนี่ก็ห้าสิบห้าปีเหมือนกันเลย
ใช่ครับนะครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
มาแล้วคุณผู้ชมผมสั่งมาเป็นตัวอย่างแบบว่าครบเลยนะเนี่ยฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นก๋วยจั๊บน้ำเนี่ยเห็นไหมก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บแล้วที่เนี่ยบอกแล้วว่ามีแค่หมูเลือดแล้วก็ตัวเนี้ยแทนเกี๊ยวได้เลยมันจะเป็นหนังหมูหรือเป็นแคบหมูที่เขาทำเองเนาะ เราลองชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดของเขาแบบว่ายังไม่ต้องปรุงไหมเราจะได้รู้รสชาติว่าอ่าถ้าเกิดว่า เด็กๆทานแบบไม่ใส่อะไรเลยนะก็จะเป็นหน่อไม้กุ้งไข่ผัดเป็นไส้นะแล้วก็ปรุงรส อร่อยนะ อารมณ์แบบไส้คล้ายๆ กุ้ยช่ายไส้หน่อไม้อะแต่ว่าจะไม่เข้มข้นเท่า จืดกว่าแต่ว่าเค็มๆปลาแรมปลาแรมหวานๆนิดๆส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหมี่กับหลอดเนี่ย นี่ตัวนี้ก็เป็น กินตัวนี้ก็จะครบเลย นะฮะ เราจะกินให้อร่อยเนี่ยเขาจะมีซีอิ๊วตั้งบนโต๊ะ ทุกโต๊ะเลยเป็นซีอิ๊วของชลบุรีอันนี้อย่าใส่เยอะนะมันเค็มนะ เค็มแล้วก็ขมนะเอาพอประมาณพอเพิ่มสีสัน อ่าหรือใครชอบเผ็ดเพิ่มก็พริกไทยนิดนึง แบบเนี้ย แล้วก็ลุยเลย นี่ นี่ผมหยิบมาเลยนี่เลือดด้วยโหเลือดน่ากินมาก เลือดดูสดนิ่ม นิ่มๆใครที่ชอบกินเลือดหมูนะแนะนำร้านเนี้ยนี่โอ้โหเอาเส้นหมี่ก่อน อืมอารมณ์เหมือนตอนเด็กๆอ่ะ เราได้กินก๋วยเตี๋ยวหลอดหน้าโรงเรียน โอ้แล้วเลือดดีมากคุณผู้ชมขอบอกเลยนะ เลือดเนี่ยขนาดตะเกียบคีบมันยังหลุดเลยเพราะมันนิ่มมาก นี่แหละ ของชอบเลย แนะนำแนะนำ หยวนสักหน่อย อ่ามีเก๊กฮวยฮะไม่หวานมากสบายเลยหาซื้อได้ที่แมคโครนะฮะ ของเขาไม่หวานมาก ชิมนมหวานหน่อย โอ้ยอร่อยสิบบาทเองอะ น้ำแข็งหวานสิบบาท กะทิหอมคั้นเองด้วย โอ้แวะมานะ ชลบุรีบางแสนพัทยาระยองขับเส้นนี้แวะวัดกำแพงก๋วยเตี๋ยวหลอดน้ำก๋วยจับน้ำมีหลอดแห้งอย่าลืมนะครับ อร่อยมากคุณผู้ชมกินแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆเลยนะคุณพ่อคุณแม่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดโดยเฉพาะเลือดหมูที่นี่นุ่มโอ้โหอร่อยต้มได้ดีมากเลยนะลองแวะมาแล้วกันร้านนี้อยู่ไหนครับ
เอ่อร้านร้านนี้อยู่ที่สาขาหลักนะครับข้างวัดกำแพงนะครับจอดรถในวัดกำแพงได้เลยนะครับเวลาเปิดเอ่อ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสี่โมงครับหยุดทุกวันพระ
ครับ
นะครับสาขาที่สองนะครับใครไม่สะดวกช่วงเช้าก็กินช่วงเย็นสาขาที่สองนะครับที่จตุจักรชลบุรีนะครับเวลาเปิดเอ่อสามโมงครึ่งนะครับถึงสามทุ่มวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ
ครับ อ่าแวะไปได้หยุดวันจันทร์นะครับอ่าแวะไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับสะดวกตรงไหนก็วันนี้เราก็มีนะครับตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนั้นผมยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้หนึ่งลังด้วยสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะครับและเดี๋ยวผมจะติดสติ๊กเกอร์ไว้ตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองลองแวะมาชลบุรีครับแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวหลอดน้ำ
หยุดวันจันทร์นะครับ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทาง Shopee และ Lazada หรือ add ไลน์